สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับเราก็เดินทางนะครับ มา มาเบิ่งไอ้อ่ากระจกนะครับ กระจกบ้าน ประตูหน้าต่างนะครับ ผมมื้อนี้สั่งประตูหน้าต่างเพิ่นไว้เป็นครึ่งเดือนแล้วล่ะครับ ผมสิบห้ามื้อนะครับ ผมก็มาเบิ่งเพิ่นว่าได้บางส่วนนะครับ ก็เลยบ่มีรถกระบะนะครับ เดี๋ยวเรามาเอารถนะครับ มาแก่เอานะครับค่อยทยอยเอาไปนะครับ ผม เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งนะครับ ว่ามื้อนี้ได้อิหยังแหน่นะครับ ตามทางร้านนะครับอ่าอยู่ทางออกไปโพนทองนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเราก็มาเบิ่งอยู่ร้านสวัสดีครับ อันมาเบิ่งสองบานเนี่ยครับ ที่ ไอ้นี่ครับ ที่ผมสั่งไว้ แต่ว่าเพิ่นว่าของมันบ่ได้เข้าที่เหลือที่เราเพิ่นก็นัดผมมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นว่าเป็นมื้ออื่น
อ๋อไอ้พี่เขาโทรไปบอกมันบ่ค่ะ
แม่นครับบัดนี้ผมก็เลยคันได้สองบานผมก็สิเอาสองบานเมื่อก่อนนะครับ เพื่อบ่เสียเวลานั่นนะเพราะผมสิกลับบ้านอยู่แล้ว
พี่จะเอาสองบาทเราที่เหลือไม่เอาไหมหรือว่าหรือว่ายกเลิกค่ะ
ที่เหลือ ที่เหลือมาเอาใหม่ครับ มันยกเลิกบ่ได้ <laughs> มาเอาใหม่แม่นครับ
พี่พี่เขาบอกว่าพี่เขาจะมาสองวันก่อนแล้วที่เหลือ
แม่นครับ อันมื้อนั้นมันเอาไปบ่ได้ครับผม
สองวันเนี่ย